สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลับบ้านเก่า Gaming นะ วันนี้เราจะมาเล่น PUBG Mobile กันนะครับ ครั้งแรกนะ คือ PUBG เองผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาถึงให้เลือกนะครับ แน่นอนครับ มือใหม่นะ ฉันไม่เคยเล่นเกม shooting มาก่อนนะครับ โอเค กดยืนยันเลยครับ
Prepared.
มี setting นะครับ ทีแรกผมคิดว่า <laughs> มันจะต้องแบบมีห้องฝึกอะไรอย่างเงี้ย tutorial ให้เราไปฝึกแล้วก็สอนเราเล่นก่อนนะ ไม่มีนะครับ ถือว่าโหดร้ายมากนะ
เหรอเหรอ
มาถึงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปลุยเลยนะครับ
เหรอเหรอ เหรอเหรอ จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยเรามาคนเดียวนะครับ ไม่มีทีมนะ แต่ได้ยินเสียงคนคุยไมค์นะครับ
อันนี้ที่กูลงเมื่อเช้า ก็อีสัตว์ ก็เขาจะเล่นกันสองคนนี้
เขาคุยอหรือยังไง ให้กดโดดนะครับ ไป โดด ให้เลื่อนหน้าจอนะครับ เพื่อเล็งนะ ปรับมุมมองให้ไถนะครับ ไถขึ้นไป พอไถแล้วมันจะดิกหัวลงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหัวพุ่งลงนะ นี่พุ่งลงไปเลย โอ้โห มาแบบตัวเปล่าจริงๆครับ ไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลยนะ มันกางร่มเองนะครับ พอลงมาแล้วเนี่ย โอ้โห กว่าจะถึงพื้นนี่นานพอสมควรนะ เราจะวิ่งไปหาอาวุธก่อนนะครับ ตามบ้านนะ ปีนขึ้นไปครับ หมุนจอยากพอสมควรนะ ผมว่าเนี่ย บังคับค่อนข้างยากเลยนะครับ เก็บของครับ เก็บของ เก็บทุกอย่างนะครับ หมุนไม่ไปครับ โอ้โห อุ๊ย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  โอ้ยโดนยิงครับ อะไรเนี่ย โอ้โห รีบเข้าบ้านครับ เราต้องรีบหาอาวุธให้เร็วด่วนแล้วครับ โอเคครับ ได้ปืนแล้วนะ ได้ปืนแล้ว ออกไปทางหน้าต่างครับ กู ออกสิ เดี๋ยวหลบหาที่กำบังก่อนครับ หาที่กำบังก่อน กดหลบครับ กดหลบ โอเคครับ เราได้ของมาเยอะพอสมควรแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยว เรามาตามหาไอ้คนที่มันไล่ยิงเราเมื่อกี้ก่อนครับ เฮ้ย เปลี่ยนปืนครับ ปืนนี้น่าจะแรงกว่านะ อันใหญ่กว่านะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนวิ่งครับ รอบบ้านนะ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ใครยิงเราครับใครยิงเรา ได้ยินเสียงคนนะครับได้ยินเสียงฝีเท้าอะ แต่ไม่เห็นใครเลยนะ เอาแอบไว้ครับแอบไว้นะ ไหนวะ เนี่ยเสียงมันใกล้มากนะครับ เฮ้ยเห็นแล้วยิงมัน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  เฮ้ยนี่มันเกมบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยยืนกันแบบจ่อหน้ากันยิงกันไม่โดนนะครับโอ้ยมันหมอบยิงแล้วมันหมอบยิงแล้ว โอ้ย ดูครับใครจะตายก่อนกันมา โอ้เอาแล้วครับ จัดการมันซะปิดบัญชีนี่แน่ เก็บของครับเก็บของมาดิเฮ้ย เก็บยังไงวะ ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยครับ อ๋อโอ้ยแต่ที่รูป แล้วก็ไม่สอนเราเร็วๆนะครับ สอนเราเร็วๆหน่อยดีเว้ยเฮ้ยมือใหม่อ่ะ โอเคครับ เฮ้ยมีมาอีกคนนึงแล้วครับมีมาอีกคนนึงแล้วหมุนกล้องครับหมุนกล้องยากมากครับโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้ย โอ้โห มาไม่ทันไรก็ตายแล้วครับ มาใหม่อีกรอบครับ คราวนี้เราดิ่งลงเลยนะหัวปักลงนะครับมันจะลงไวนะครับ หันกล้องลงสุดๆนะครับ แต่ ตอนมันเป็นร่มนี่มันก็ช้าอยู่ดีนะครับ เอ๊ะทำยังไงให้มันเร็วลงไปเร็วๆบ้างครับ กว่าจะถึงพื้นนะครับ รีบไปหาปืนก่อนครับ เก็บครับเก็บมันไม่เห็นเก็บอุโต้บางทีมันก็เก็บเองบางทีเราก็ต้องกดเก็บนะผมยังงงอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเก็บเองนะครับอ๋อถ้าเป็นสีเหลืองมันจะเก็บเองหรือเปล่าครับ ถ้าสีขาวเราต้องกดเก็บนะผมว่านะ ไม่รู้แล้วครับผมเอามาให้หมดนะครับได้ปืนแล้วครับ เรามีอะไรที่พอจะป้องกันตัวเองได้แล้วนะ โอเคกระโดดไปทางหน้าต่างเลยครับนี่ ไปหลังต่อไปครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนยิง ใครยิงเราครับเมื่อกี้เห็นแวบๆครับ มันหายไปไหนแล้วครับ มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เจอครับไม่เจอแล้วนะ ต้องค่อยๆไปครับต้องค่อยๆไปนะ นั่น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 เห็นแล้วครับ เสร็จกูละเสร็จกูละมึง ค่อยๆย่องไปนะครับ นั่นมันยิงอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ ไอ้นี่ชอบทำปืนลั่นนะอุ้ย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 จี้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 โอ้ <laughs> โอ้ครับโอ้ยยิงมันไม่โดนอ่ะโอ้ โอ้ ผมว่าบังคับค่อนข้างยากเลยนะมันหมุนจอไม่ถนัดครับ มันหมุนแล้วแบบ ยังไงอ่ะมันหมุนแล้วกดไม่ไปอ่ะนะ เนี่ยครับออกบ้านไม่ได้ครับโอ้ย ผมว่าโอกาสรอดไม่มีแล้วนะ ผมว่าไอ้ตัวเลขบนแผนที่เนี่ยน่าจะเป็นทีมเดียวกับเรานะครับ1 2 3เนี่ย เดี๋ยวเราไปหามันดีกว่าครับ ถ้าอยู่ด้วยกันให้โอกาสรอดน่าจะสูงขึ้นนะ อุ้ยใครยิงเราครับ ใครยิงเรา ได้ยินเสียงรถครับได้ยินเสียงรถครับ อุ้ย อุ้ยเกือบโดนชนครับมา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 ว้าย โอ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> ทุลักทุเลนะครับมือใหม่นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ